ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Let's Drive นะครับ Let's Drive เป็นรายการที่ผมนะครับจะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะไปการกินเที่ยวช็อปหรือทำกิจกรรมใหม่ๆที่เราไม่เคยทำนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าดีใจมากๆนะครับที่ได้มาทำ EP นี้เพราะว่ากิจกรรมที่เรามีวันนี้และรถที่เรามีวันนี้เนี่ยคือ เป็นรถในฝันของเราทั้งคู่เลยนะครับ เราต้องขอบคุณเลยนะครับ autozkin นะครับที่ทำให้เราได้มีโอกาสในการทำ EP นี้นะครับ autozkin นะครับเป็นบริษัทฟิล์มป้องกันรถอันดับต้นๆของประเทศเลยเขาทำมาแล้ว
ครับ
10 กว่าปีนะครับ
ครับ
ถ้ารักรถอย่าลืมนะครับให้ autozkin ดูแลรถของคุณด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เขามีฟิล์มกรองแสงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทุก EP นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่ช่อง YouTube Autozkin Drive กับรายการ Let's Drive นะครับผมขอบัคุณทุกคนที่มา
คร บ ครับ
ให้ความรักพวกเรานะครับ ขอบคุณมากครับ ลาวาวันนี้พระเอกของเรา
ครับพี่
Toyota Corolla Cross Hybrid SUV ลาวารู้ไหมว่าใน
อืม
segment นี้นะขายดีที่สุดในประเทศแล้ว
อืม แน่นอนครับพี่
popular มาก ๆ ใช่ไหม
แน่นอนสิครับพี่
ทำไมอะครับ
เพราะว่าคันนี้เป็นรถในฝันของผมเลยครับ
รถในฝันอีกแล้ว
อ้าว
จริงป่ะเนี่ย
อ่ะจริงสิพี่
อธิบายให้ฟัง
ผมจะบอกให้ฟังว่ารถคันนี้เนี่ย
ครับ
เป็นไฮบริดครับพี่ซึ่งเราไม่ต้องไปห่วงเรื่องการหาสถานีชาร์จเลยครับ เพราะว่ามันอะชาร์จแบตในตัว
คือมันชาร์จกันใน
ในขณะขับขี่
มาชาร์จเครื่องยนต์ 1.8 ลิตร ประหยัดน้ำมันมาก ประหยัดน้ำมันแบบ
ครับ
โอ้โห 23 โลลิตร up ที่เห็นนะครับ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งพอเราว่าบอกว่าคำว่าไฮบริดเนี่ย ระบบไฮบริดเนี่ยรับประกัน 5 ปี แบตเตอรี่ของไฮบริดรับประกัน 10 ปี
โอ้
ไม่จำกัดกิโลด้วยนะและที่สำคัญนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดสมมติอยากที่จะเอารถเข้าศูนย์เนี่ย toyota มีทั้งหมด 460 ศูนย์ทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วใน segment นี้ รู้ไหมลาวาว่าข้างหลังเนี่ยกว้างที่สุด ใส่ของได้เยอะที่สุดเลยนะครับ
อืม
ถ้าเรามาดูรอบคันตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ารถเขาเนี่ย ไซส์แบบกลางๆ แต่ว่า จุของได้เยอะที่สุดใน segment และข้างหลังก็นั่งสบายที่สุดด้วยครับ
ครับ เพดานนี่คือ
เฮ้ยกว้างจริงด้วยอ่ะ
เพดานนี่คือหัวผมไม่ถึงนะครับ แล้วก็
legroom ยังเหลือเยอะเลย
ใช่ยังเหลืออีกครับ ยังยืดขาได้อีก
ถือว่าถ้าเป็นแบบไปกับเพื่อนๆหลายๆคนนี่คือสบายเลยนะครับ
ใช่ครับ
อันที่พี่เจมส์รู้สึกว่า ประทับใจมากเลยวันนี้คือ
ครับ
เรามี 2 คันครับที่จอดอยู่ข้างๆเรา
อืม
Toyota Corolla Cross เหมือนกันแต่ว่าคันนึงนะครับ
ครับ
เป็นตัว GR Sport อีกคันนึงเป็นตัว
ครับ
Premium Safety Shot by shot นะสองคันนี้มันต่างกันยังไงบ้าง เรามาลองกันที่นี่เลย Toyota Alive Driving Park ครับผม Toyota Alive Driving Park คืออะไร
Toyota Alive ครับ
คือจุดศูนย์รวมของ Toyota เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ เรื่องของ Community แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย ที่นี่เป็นเขาเรียกว่า one stop service จุดเดียวมีครบทุกอย่างของ Toyota เลย
ครับ อยากจะ test drive อยากจะถามข้อมูลอะไรคือมาที่นี่คือครบจบ
ว่าสองคันนี้เนี่ย คันหนึ่งหล่อแน่นหนึบ คันหนึ่งหล่อนุ่ม พี่เจมส์ขอหล่อนุ่ม
พี่เจมส์ต้องหล่อแน่นผมหล่อนุ่มครับ
<laughs> พี่เจมส์ขอหล่อ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมนุ่มผมอ่อนกว่า ผมเป็นเด็กกว่า ผมนุ่มกว่า
เกี่ยว
เกี่ยวพี่
อ๋อคือถือว่าเป็นน้องก็เลยขอโอเคได้
ใช่
งั้นเราไปดูหล่อนุ่มก่อนไหม
โอเคครับ
ก็คือตัว Premium Safety ของเรานะครับ
ครับ
สิ่งที่เห็นเลยคือด้วยดีไซน์ทั้งหมดของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างแบบ
ครับผม
Luxury นิดนึงนะครับกระจังหน้าก็จะแบบเป็นลายอย่างนี้สวยๆนะครับ
อืม
แล้วที่สำคัญที่รู้สึกชอบมากเลยก็คือล้อแม็กเขาสวยมากเลยครับ
อืม
ล้อแม็กขอบ
อืม
18 นะครับ แล้วรอบคันเนี่ยคือรู้ให้คำว่าแบบสะอาด clean luxury จริงๆ
ครับ
เนี่ยทั้งหมดคือแบบ ดูดี
ครับ
ดู clean นะครับ และคันนี้ก็คือสังเกตไฟท้ายนะครับ คันนี้จะเป็นสีแดง
ครับ
ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ Premium Safety ลองส่วน
สำหรับคนที่ชอบ activity ชอบเล่น wakeboard ชอบเล่น ชอบเก็บของคือพี่เจมส์ทั้งตัวเข้าไปได้ครับ
คือเย็นด้วย
<laughs> เมื่อกี้ผมลืมไปครับพี่เขามี
ฮะ
kick sensor
เหรอ
ครับ
ทำไมไม่คลิกตั้งแต่แรกอ่ะลองคลิกปิดสิ
อ่ะเดี๋ยวผมคลิกโชว์ครับ
ได้ครับ โอ้ย โอ้ย
<laughs> ผมโฟกัสนี้อยู่
โอเค โอเค ไม่เป็นไร ก็คือมี kick sensor สะดวกเลยในการใช้งานมาก
<laughs> ครับผม ครับผม
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป หล่อแน่นหนึบ GR Sport ของเราครับ โอเค สิ่งแรกที่เห็นเลยนะครับ สีขาวเหมือนกัน ไฟหน้าคล้ายๆกันนะครับ กระจังหน้าไม่เหมือนกันแล้ว bumper ก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ ล้อแม็กของเรานะครับ เปลี่ยนสีจากสีเงินเป็นสีดำนะครับ
นี่
ยังเป็นล้อแม็ก 18 เหมือนกัน กระจกเป็นสีดำบน roof เนี่ยก็เป็นสีดำหมดเลยนะครับ
หลังคา
แล้วถ้าเกิดเราอ้อมมาข้างหลังนี้ เราจะเห็นไฟนะครับ ที่ตอนแรกเป็นสีแดง
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นสีออกควันๆแล้วนะครับ
จะทำให้ดูแบบดุดันขึ้น
แล้วนี่เลยครับ GR Sport โอเค นี่คือความแตกต่าง เดี๋ยวเราไปลองขับเลยดูเลยดีไหม
ได้ครับ
ไปขึ้นรถคนอื่นไปไปก่อน โอเคโอเคพี่ชื่ออะไรก่อนครับ
ใหญ่ครับใหญ่
พี่ใหญ่ครับ ขอบคุณที่มาเป็น instructor ให้เราวันนี้นะครับ เพราะว่าคือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเราสองคนเนี่ยคือจริงๆ เราสองคนก็ชอบรถ
ครับ
แต่โอเค เราก็มีแบบเขาเรียกว่าความชอบรถไม่เหมือนกัน
อือหือ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แบบผมอะส่วนตัวอยากทำมากเลยคือผมอยากมาขับรถใน track แล้วบางทีเนี่ยเราแค่รู้สึกว่าเราจะไปหา track ที่ไหนให้ขับ ต้องขอบคุณจริงว่า Toyota เนี่ยเขามีเขาเรียกว่า Alive Driving Park
ครับ
นะครับ มีไว้ให้ลูกค้าที่แบบอยากลอง Toyota ทุกรุ่น แล้วก็ถ้าเกิดสมมติขับรถไม่แข็งเนี่ยเราก็สามารถขับได้โดยที่มีพี่ใหญ่ instructor
ครับ
มาสอนเราแล้วก็คอยกำกับเราให้เราได้ลองรถแบบ 1 ปลอดภัย 2 ไปให้สุดจริง ๆ
เริ่มแรกเราจะเจอกับเรื่องของอัตราเร่ง
โอเค
นะครับ ทางตรงพื้นดำๆเนี่ยครับ เราใช้เส้นทางจนสุดเลย
โอเคครับ
เร่งเท่าไหร่แล้วแต่
แล้วแต่เลยใช่ไหมครับโอเค อันนี้ไม่ปล่อยนะครับยังไม่ปล่อยคันเร่งนะครับ พี่ใหญ่บอกให้ไปเราก็ไปครับเราก็ไปโอ้ <laughs> ตะกี้ได้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ว่าน่าจะประมาณ
เกือบเกือบร้อย
เกือบเกือบร้อยแล้วตรงนี้นะครับพี่ใหญ่
อ่ะโค้งไหมครับ ลองเข้าโค้งดูสัก 30
30 30
3ถึง40 เข้าได้เรารู้สึกว่า
เข้าได้โอเค อันนี้ไม่ได้ถอนคันเร่งเลยนะครับ
รู้สึกว่าเป็นไงพวงมาลัยแบบว่ามัน
แน่นนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าจะหลุดเลย feeling เหมือนขับเคลื่อนสี่ล้อครับ แต่ว่า จริง ๆ แล้วคันนี้แค่ล้อหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับขับเคลื่อนล้อหน้า
โอเค
โอเค เราเบี่ยงเข้ามาตรงนี้ข้างหน้าจะให้ลองเรื่องของ handling
โอเคความเร็วเท่าไหร่
นะครับ สลาลอมสัก 50
แล้วก็40นะครับ40นะครับ
60แล้วครับ โอเคนะ เข้าได้สบาย
เบรกนิดนึง
อันนี้เราเบรกเข้าไปม้วนกลับไปครับ รอนิดนึงเนี่ยรอตรงนี้ก่อนครับ
ข้างหลังเป็นไง
สนุกครับ สนุก
เมื่อกี้รู้สึก control ได้ฮะ
control อยู่หมด
มันอยู่เพราะว่าจังหวะที่มันเอียงหรือมันอะไรพวกเนี้ย
ครับ
มันสามารถ flip กลับมาได้ไว
อันนี้คือเพราะว่าช่วงล่าง GR ที่แบบแข็งขึ้น
ช่วงล่าง ของ
สปอร์ตมากขึ้น แต่ปกติเนี่ยพอเราคิดว่าช่วงล่างสปอร์ตมากขึ้น เราแค่คิดว่ารถก็จะอาจจะแบบกระด้างขึ้น แต่เราไม่เคยมาลองในสถานการณ์แบบนี้ว่าคำว่าช่วงล่างสปอร์ตเนี่ยช่วยอะไรยังไงบ้าง
ต้องได้ขับจะรู้ว่ามันไม่กระด้างอย่างที่คิด
งั้นเราไปเลยไหมครับ
อ่ะ อันนี้จะมีเรื่องของความปลอดภัยใส่ไว้ให้ VSC ลองเข้าไปสัก 30
โอเค 30
คืนพวงมาลัยครับ แค่แก้มพวงมาลัยคืน คืนซ้าย เนี่ยรถกลับมาได้แล้วนะ
รถกลับมาได้แล้วเขาก็คอยเบรกเบาๆเพื่อไม่ให้ใช่ไหมครับ
เขาคอยเบรกให้ในล้อที่มันฟรี
พอล้อไหนฟรีเขาเบรกตรงนั้น
ใช่ครับ
เพื่อให้เราไม่ต้อง
เพื่อให้เราสามารถประคองรถใช่
เพิ่มความเร็วไป นี่คือแบบระบบ safety ที่ว่าสมมุติว่าเรากำลังจะเจอถนนลื่นครับ
เซนเซอร์เขาจะจับเองได้ว่าล้อมีการหมุนฟรีเกินไปอ่ะอันนี้เรื่องของความนุ่มนวลของช่วงล่าง
โอ้ 40แล้วนะครับ
เราดูสัก30
ขึ้นแล้วไม่เด้งนะ
ครับ
ไม่ได้แบบเด้งขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อ่ะทางขรุขระต่อครับ
33นะครับ รับได้แล้ววะ
อุ้ย
รับได้เลย
อุ้ยมีเซอร์ไพรส์ครับ
นี่อันนี้ถือว่าสบายมากเลยนะครับ
มีเซอร์ไพรส์เลย ใช่ครับ
Corolla Cross GR Sport นี่คือ
ครับ
สิ่งที่เพิ่มมาจากCorolla Cross ปกติก็คือแน่นอนคำว่า GR
อือหือ
มีจิตวิญญาณของ Gazoo Racing รอบคัน ไม่ว่าจะเป็นแม็กใช่ไหมครับ
อ่า
กันชนหน้านะครับที่เห็นเลยแล้วก็ป้าย GR ที่เป็นดำขาวแดงที่อยู่รอบคันนะครับ
ใช่
ส่วนข้างในเนี่ยก็คืออันดับแรกเลยคือเบาะที่แบบกระชับตัวเรามากขึ้น
ก็เบาะจริงๆก็ยังทรงเหมือนเดิมแต่ทุกอย่างภายในจะเป็นดำสปอร์ตสปอร์ต look สปอร์ต
ใช่ครับ นี่ นี่เลยครับมี GR ตรงนี้
มีโลโก้
ใช่ไหมครับสองก็คือช่วงล่างที่สปอร์ตมากขึ้น
อ่ะ
แล้วก็เอาอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นสถานการณ์ที่รถสปอร์ตเขาขับกันจริงๆ
ฉุกเฉิน
แล้วก็รถฉุกเฉินใช่ไหมครับสามพวงมาลัยก็จูนมาเหมือนกันป่ะครับ
อ่ะเพื่อ character มันจะรู้สึกว่า GR
เป็น character ที่แบบ เลี้ยวเป็นเลี้ยว
สปอร์ตสปอร์ต
ใช่ไหมครับเลี้ยวเป็นเลี้ยวหัก แล้วก็แม่นยำ ในการขับขี่ และที่สำคัญนะครับตะกี้อย่างที่ผมบอกไปว่ารถคันนี้จริงๆขับเคลื่อนล้อหน้า เมื่อกี้รู้สึกว่าล้อหลังอ่ะเขามีส่วน Active ด้วย อาจจะเป็นด้วยระบบ VSC ที่เขาคอยช่วยเราด้วย ใช่ไหมครับ
อ๋อ ที่รู้สึกว่าแบบไปได้แบบพลิ้วๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่เหมือนขับสี่ล้ออะครับเมื่อกี้
จากช่วงล่างแล้วเขาจะมีตัวดามด้านล่าง
ครับ
ค้ำตัวถังด้านล่าง ทำให้รถเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
โอเค มันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบไปแค่ดื้อข้างหน้าดื้ออย่างเดียว
เจมส์ก็เลยเวลาเลี้ยวแล้วแบบเฮ้ยเออมันไปทั้งคันดีอ่ะ
ไปเลยครับใช่ สวัสดีครับ พี่จ๋าครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ใน Toyota Corolla Cross รุ่น Premium Safety เราอะ
ครับ
นะครับเมื่อกี้เราลองตัว GR Sport ไปแล้ว
ค่ะ
ตัว Premium Safety จริง ๆ แล้วภายในเรื่องของความแรงแรงม้าเหมือนกัน
เหมือนกัน แล้วก็ ระบบ Safety Sense ต่างๆ เหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ สิ่งที่ต่างก็เป็นเรื่องของพวงมาลัยแล้วก็ช่วงล่างที่นุ่มนวลกว่า
ช่วงล่างที่นุ่มขึ้นเนี่ย feeling ทำให้เราน่ากลัวขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับพี่จ๋า อันนี้
อันนี้เราลองดูอัตราเร่งค่ะเต็มคันเร่งได้เลย
ครับ โอเคนะครับ โอเค ดึงแรงเลยครับ 122 แรงม้า ดึงเหมือนจะมากกว่า 122 นะครับ แล้วเดี๋ยวจะเบรกตรงนี้ใช่ไหมครับไพลอนสีเขียวนะครับ
โอเค โอเคชะลอค่ะ ยูเทิร์นนะคะ
โอเค
เข้า slalom สักนิดนึง slalom คือขับซิกแซกอะค่ะ
slalom ที่หนึ่ง
ขอความเร็วสักประมาณ 50 ก็ได้ค่ะ
โอเคครับ
โอเคไปเลย
เร่งไปเลย 50 นะครับ
จะได้ feeling ของพวงมาลัยกับการbody roll ของรถนะคะ เข้าพื้นเปียกได้เลย
ครับ
ใช่
อ๋อนี่ก็คือระบบ
แล้วก็ซ้ายเลย ก็ขวาเลยค่ะ อันนี้เป็นVSC เขาเบรกอิสระสี่ล้อค่ะ
ครับ
เขาจะช่วยให้เราส่งตัวไปได้
ก็คือเมื่อไหร่ที่ล้อไหนเสียการทรงตัวเนี่ย
ใช่
ตัว VSC ก็จะทำหน้าที่จับล้อนั้น
ใช่ค่ะ
ไม่ให้แบบเพิ่มความเร็วไม่ให้หมุนไว้ง่าย
ใช่ ใช่ แต่ว่าเราก็ต้องคุมพวงมาลัยด้วยค่ะ
ๆ
เพื่อให้รถเขาไปตามทางที่เรากำหนดอ่ะ
โอเค ครับ นาฬิกาเตือนว่าความเครียดขึ้นสูง
<laughs> สนุกค่ะสนุกตื่นเต้น
stress ขึ้นสูง ไม่เอาลูกไม่เอาอายเขาอายเขา
เราจะไปจำสะพานกันดูในเรื่องช่วงล่างนะคะ ทางซ้ายมือเลยสปอร์ตนะคะ
เออ
ใช่
นุ่มกว่า
นุ่มกว่าเยอะเลย
แล้วก็เดี๋ยวเราลองวิ่งพื้นดำก็ได้ค่ะรอบ
ครับคันนั้นน่ะจะรู้สึกถึงการจับของvibration แต่อันนี้ก็คือเหมือน ไปเลยเหมือนกำลังแบบ
เหมือนลอยอะ
ลอยไปเลยลอยผ่านคลื่นไปเลยแต่ก็อยากถามให้จ๋าว่าปกติเนี่ยคือ ถ้าคนที่ ขับรถยังไม่เก่งมากมาถึงปุ๊บสามารถขับแบบนี้ได้เลยไหมครับ
อืม อ๋ออาจจะต้องหลายรอบหน่อยค่ะแต่ว่าโดยปกติก็คือจะถามความสมัครใจของคุณลูกค้าว่าจะเข้าสถานีนี้ด้วยความเร็วตามที่เรา test ไหมถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงๆก็ไปตามที่เรารู้สึกว่าเราโอเคอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าที่นี่เน้นให้คุณลูกค้าค่ะ feel ตัวรถว่าคันนี้เหมาะสมกับเราไหมแล้วเราชอบรุ่นย่อยไหนๆมากที่สุดเพื่อที่จะได้เลือกรถที่เหมาะกับเราค่ะ
ครับ ก็ประกอบการตัดสินใจให้ลูกค้าได้มากขึ้นหรือในบางกรณีอย่างที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ ทำให้มันยากขึ้นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะชอบรุ่นไหนดี <laughs> ชุดแต่งข้างนอกนะครับก็คือสิ่งที่แตกต่างระหว่าง2รุ่นนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นความ luxury มากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นรถครอบครัวมากขึ้นแล้วคัน
ถูกต้อง
ครับ
นี้ก็จะนั่งสบายมากขึ้น
สบายนุ่มนวลกว่า
ด้วยช่วงล่างที่แบบสบายมากขึ้นเหมือนลอยอยู่บนอากาศ
อืม
ใช่ขับทางไกลคนขับไม่เมื่อยคนนั่งนั่งสบาย
ใครที่ไม่ไป GR Sport ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับว่ารถคันนี้ จะปลอดภัยน้อยลงไหมไม่เลยครับคือปลอดภัยพอๆกันเลยแค่ความรู้สึกของพวงมาลัยและรถเวลาลื่นเนี่ยครับคันนั้นเขาอาจจะจับตัวได้มากกว่าแต่คันนี้ก็จะมีความเหมือนแบบจับตัวแต่ว่าจับตัวพร้อมความนิ่มนวลเหมือนแบบเหมือนเรานั่งอยู่บนโซฟาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นอะไรเป็น feeling ที่ประทับใจมากแล้วก็
อืมอืม ใช่ค่ะ อืม
อย่าลืมมาลองกันนะครับ Toyota Corolla Cross ครับ โปเกต้า Coffee ที่หนึ่งเราว่าเอาอะไรครับ
ผมเอา ฟูจิซันก็ได้ครับ
ลาวาตอนนี้เราก็อยู่ที่ Toyota Alive เขาเรียกว่าเป็น Community แล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์แล้วก็มีเทคโนโลยีเป็นจุดศูนย์รวมให้กับลูกค้า Toyota ทุกคนเลย
ครับ
คือใครที่แบบรักรถแล้วอยากมาสัมผัสกับ Toyota เนี่ยให้มาที่นี่ได้เลย Toyota Alive มีรถให้ test และที่สำคัญมีกาแฟ
มีกาแฟให้ดื่ม
มีร้านกาแฟที่น่ารักมากก็คือ Toyota Coffee นะครับ เราขับรถเสร็จแล้วใช่ป่ะ
ครับผม
Toyota Corolla Cross
ครับผม
ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาคันไหนกลับบ้านดี
จริงครับพี่อันนี้เรื่องจริง
พี่เจมส์ก็เลยไปถามเซลล์
ครับ
คือไปคุยกับเซลล์แล้วเซลล์ก็บอกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นว้าวแคมเปญโปรโมชั่นดีที่สุดแห่งปีแล้ว ไม่ซื้อตอนนี้ไม่รู้ซื้อตอนไหน
ทำไมครับพี่เจฟ
โปรโมชั่นของเขาเนี่ยดอกเบี้ยดีมาก 1.55% แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งของ
อืม
Toyota
ว้าว
PHYD รู้ไหมว่า PHYD ย่อมาจาก Pay How You Drive ขับดีเขาลดให้ ยิ่งเราขับดีเนี่ยเขาก็ยิ่งลดราคาให้เรา
ครับ
รับข้อเสนอพิเศษนะครับ ขยายระยะเวลาการคุ้มครองมูลค่าทั้งหมด 36,000 บาท
อืม
ขยายระยะรับประกันสูงสุด 5 ปีหรือว่า
ครับ
150,000 กิโลนะครับ เมื่อเราเข้าเช็คระยะตามกำหนดของโปรแกรม Toyota และที่สำคัญนะครับ ฟรีค่าแรง 100,000 กิโลด้วยครับผม
โอ้สุดยอดเลยครับว้าวแคมเปญนี่ว้าวจริงๆครับพี่
ว้าวมากเลย และที่สำคัญตะกี้ที่เราพูดไปเรื่องของเครื่องยนต์ไฮบริด
ว้าวมากเลยครับ อืมครับพี่
เขาเรียกว่าระบบไฮบริดรับประกัน 5 ปีแบตเตอรี่ไฮบริดรับประกัน
ครับ
10 ปี ไม่จำกัดระยะทางด้วย ว้าวแคมเปญเนี่ยอย่างที่บอกจริงๆดีที่สุดแห่งปีไม่ซื้อตอนนี้ไม่รู้ซื้อตอนไหนแล้วครับ
ว้าว
เพราะว่าเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงปลายเดือนนี้นะครับ แล้วก็มีเฉพาะให้กับแฟนๆ Let's Drive ด้วยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ
โอ้ โหสุดยอดครับ
Toyota ด้วยครับ ลาวาเป็นไงบ้างวันนี้เราได้มาลอง
ครับ
Toyota Corolla Cross HEV GR Sport แล้วก็ HEV Premium Safety
ครับ
ลาวาชอบคันไหน
เขาหล่อคนละแบบเลยครับ
ครับ
Performance ก็อีกคนละแบบ แต่ดีทั้งสองแบบเลยครับพี่
คือพูดง่ายๆ คือใครที่กำลังมองหารถคันหนึงอยู่เนี่ยอยากให้มาลองคันนี้ เพราะว่าประหยัดน้ำมัน
ครับ ครับ
หล่อ แล้วก็สามารถพา Family ไปเที่ยวได้
ครับ
พาแฟนไปเที่ยวก็ดี
จริงครับ
modern แล้วก็ดูดีทั้งสองคันเลย คันนึงอาจจะออกสปอร์ตนิดนึง
ครับ
มีความเป็น GR ซึ่งก็คือ Gazoo Racing อย่างที่บอกไปเขามีจิตวิญญาณของรถสปอร์ตอยู่
ครับ
อีกคันหนึ่งตัว Premium Safety นุ่มหล่อ Luxury Feeling คนเราไม่เหมือนกัน
ครับ ถึงบอกว่าให้มาลองก่อน
ลองที่ไหนครับ
ลองที่ Toyota Alive ครับหรือโชว์รูม Toyota ทั่วประเทศได้เลยครับ
ใช่แล้วครับ มาลองได้เลยนะครับว่า จะชอบ Corolla Cross รุ่นไหน
ครับ
HEV GR Sport หรือ HEV Premium Safety
หรือ
อะ
หรือ
โอเค
แฟนๆทุกคนชอบภายนอกรูปทรงแบบไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับผม
แล้วเหตุผลนะครับที่อยากให้ทุกคนคอมเมนต์กันมาว่าอยากให้เรา test Toyota รุ่นไหน เพราะว่าที่นี่เนี่ยมี รถที่พร้อมที่สุดและครบที่สุด
อืมครับ
สามารถ test ได้แบบเต็มที่ที่สุดอย่างที่เราได้โชว์ทุกคนมาแล้วนะครับ ที่ Driving Park ข้างหลัง
ครับ
test เสร็จก็มา chill ได้ที่ตรง Alive ครับผม
ครับผม พี่เจมส์รู้สึกไงครับ
สนุกไหม ประทับใจมากเลยครับ ประทับใจมากๆในฐานะคนที่ชอบรถเนี่ยคือได้มาเหมือนสวนสนุกรถเลย
ครับ ครับผม
วันนี้คือเป็นการที่แบบคนรักรถได้มา fulfill ได้มาแบบอิ่มเอมกับประสบการณ์ของการขับรถการลองรถ
ครับ
การแบบจิบกาแฟแล้วทุกอย่างคือมันให้แรงบันดาลใจสำหรับคนที่ชอบรถ
ครับ
ใช้คำนี้แล้วกัน ต้องขอบคุณแบบทุกคนมากๆ ขอบคุณสถานที่วันนี้ด้วยนะครับ ย้ำอีกที Toyota Alive นะครับผมอยากลองรถ Toyota รุ่นไหนมาลองที่นี่ได้เลยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Autozkin Drive ด้วยนะครับ
แสน sub
แสน sub อย่าลืมนะครับ พี่เจมส์เขาอยากตกน้ำแล้วครับ
<laughs> หลังจาก EP นี้รับรองแสน sub เลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ EP หน้าเราจะทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันอีกนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้ความรักกับพวกเรานะครับ บ๊ายบาย
บาย